แจกพิกัดร้านลับกิ่งแก้วสมุทรปราการใกล้ๆกรุงเทพนี้เองครับ กับร้านกิ่งไผ่ใบแก้ว นี่นี่นี่มาชมบรรยากาศภายในร้านกันครับ ร้านตกแต่งแบบมินิมอลมินิใจ พี่ๆพนักงานใจดีมากครับ บริการดีเยี่ยม มาดูเมนูอาหารกันครับ นี่นี่เขามีให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอด หรือจะเป็นเมนูยำสุดแซ่บ โอ้โห บอกเลยว่าน่ารับประทานทุกเมนูเลยเพื่อนๆ อื้อหือ นี่ครับผม โอ้โห เยอะมากๆเลย มาแล้วอาหารที่น้องแม็กสั่งมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ ใบเหลียงผัดไข่ ปลากระพงทอดน้ำปลา กุ้งกะปิผัดสตอ นี่เรามาทานกันเลยนะครับผม นี่เลยปลากระพงของเรานะครับผม โอ้โห ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะครับผม โอ้โห นี่เลยคำโตๆ แถมทางร้านมีน้ำยำสุดแซ่บมาให้ด้วยนะครับผม ทานคู่กับปลากระพงทอดของเรา โอ้โห บอกได้คำเดียวที่น้องแม็กได้รับประทานไปนะ ปลากระพงคือกรอบมากๆ ข้างในคือชุ่มฉ่ำมากๆเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นใบเหลียงผัดไข่ โอ้โห น้องแม็กชอบมาก กินตั้งแต่เด็กๆจำความได้คืออร่อยมากๆเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้นะ กุ้งกะปิผัดสตอ โอ้โห เนื้อกุ้งคือชิ้นใหญ่กะปิคือแบบเข้มข้นมากๆเลย ที่สำคัญนะ หอมมากๆด้วยนะครับผม ใครที่อยากมาลองทานนะ เดี๋ยวน้องแม็กทิ้งพิกัดไว้ให้เลย กับร้านกิ่งไผ่ใบแก้ว อยู่ตรงถนนกิ่งแก้วสมุทรปราการใกล้ๆกรุงเทพตรงนี้เองนะครับผม เดินทางง่ายเดินทางสะดวกไว้มาลองชิมกันนะครับ